นั่น เอ้า โอ้โห หัวใหญ่เฮ้ย
ว่าสิพากันไปไสนะฮะ สิพากันไปทางใด มากินปลานำกัน
บ่ มีแม่น มีแม่น บ่
ถ่ายแล้วก็ย่างมาเลยนี่
ป้าโต สะโพกจังมาเนาะ ทางทีมงานนะ
โอ้ ได้ปลาค่อได้พ่อใหญ่ก่อน โอ้ เบิ่งนะ ตึกแล้วก็ซ้ำสิปลดบาดนี้ โอ้ แก่ปลาฉลามขึ้นมาบ่แม่นนะ แก่ปลาฉลามขึ้นมา <laughs> ปลาพ่อใหญ่ ลึกกะเลยนี่เนาะ น้ำไผ่
ปลดบ่ไหวนะ เรื่องน้ำนี่
อ๋อ
แต่ปลาหลายคือน้ำนี่ ปลานี่พอขึ้นแล้ว
แม่นแล้วพ่อใหญ่ ปานยังก็ยังถึกเนาะพ่อใหญ่เนาะ ตีแต่บ่แกงแหลงบึมบั่มบึมบั่มอยู่ได้ปลาได้
ได้ปลาค่อใหญ่เนาะ
อ๋อ บ่แลงงึดง้อพ่อใหญ่แล้ว แหบ่มีเผายังได้ปลา
ฮะ <laughs> มาขึ้นไปแล้วเสือบอก B2B เอาไปจนเบิดเพราะว่า
B2B วะ มันหักหลังวะ ถึง B2B หักหลังวะ
หากระสอง หากระสองโต มันไปตัวหนึ่ง ผู้ละผู้ ทางพุ่นมานี่นะ
อ๋อ ตะ แห
แม่นแหละ
แม่นบ่
ได้ออกจากป้ายอันนี้ก่อน
ผู้มือกล้อง นี่กล้องมาได้ผู้ ป้าบุญเห็นแล้วผู้ อ๋อ ตุกมุมพำมุมพำเลยผู้ อ๋อ ตุก สำนักแข่งเฮือได้เหมือนกัน สีพายไปพี่น้องเอ้ย บ่เลยกระปุดกระปุดได้ อันนี้น้ำ
ขนาดแหบ่มีเผาเนาะ บ่าวแหบ่มีเผาได้กิน
บ่ได้เฮ็ดเผาจักเทื่อได้แหอันนี้เลย
ได้หอดปลาค่อใหญ่เนาะ
แขนนี่
กระโพดเนาะ กระโพดประมาณพ่อใหญ่นี่
บ่ได้เฮ็ดเผาจักเทื่อดอก บ่เคย มัน เฮาเฮ็ดเผาแล้วมัน
เกาะบ่พ่อ
มันเกาะเหงื่อ ขว้างเฉพาะหนองเฮาเอง มันก็บ่ต้องไปเฮ็ด
เออ
อันนั้นหลายดอก
อ๋อ ปลดยังบ่ได้แม่ใหญ่บุญเลย
ພຸ້ນເດ້ ໄປທາງຜູ້ ໄປທາງອັນນະ.
ພຸ້ນໃດ ເອົາມານຳລູກຊາຍຢູ່ຄຸມຂັງຢູ່ໃດ. ເບົາສອນເພັດພຸ້ນ.
ການໃຫ້ບໍ່?
ບໍ່ ຊຸມມັນຢູ່ນັ້ນແຫຼະ ຢູ່ໃນຄຸມຂັງໃນສານແຫຼະ. ເພິ່ນເອົາໃຫ້ກໍ
ຮຽນເນາະ.
ນັ້ນ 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 ມັນຂຶ້ນ.
ໄປ.
ເອີ ນີ້ເດ້ ນີ້ບ່ອນພົດນີ້ ແລ້ວເອົາບ່ອນພົດນີ້ ນີ້ວາງມືຂ້ອຍຊີ້ນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້? ນີ້ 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 ນີ້.
ນີ້ໃຊ່ ມັນຍັງປົດແຮບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ຍເນາະ ໄປເສຍປາເອີຍ ເອີ ໄປເສຍ.
ມັນຊິຫວ່ານໄດ້ ນີ້ມັນຕິດໄປຊື່.
ເອີ ໄປຫ້ອງ.
ເອົ້າ ນີ້
ອາ ເຈົ້າບໍ່?
ກິນປາ ກິນປາ.
ເອີ ບ່ອນນັ້ນແລ້ວ ນີ້ ນີ້ ນີ້ແລ້ວ ບ່ອນນີ້.
ປາກໍມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆນີ້.
ແລ້ວຈະໄປບໍ່ນີ້ ໝ່ອງນີ້ໄດ້ນີ້ ຈະເພິ່ນໄປບໍ່ ອ້າຍ ບ່ອນປາບອດບໍ່ມີໄປ.
ເບິ່ງດູ ໃຜຊິມາແລ້ວນີ້ກໍບໍ່ໃຫຍ່ວ່ານີ້. ໃຜແຕກຕົວບາດນີ້ ເອີ ເຈີດີເຂົາແລ້ວບາດນີ້ ເກາະກົດໄມ້ອີກແລ້ວບາດນີ້.
ໄປວ່າເທີຈະພົດໄມ້ສອງເທື່ອ.
ບໍ່
ມີດອກ.
ບໍ່ຖືກ
ຖືກມັນແລ່ນລະ.
ເກາະກົດໄມ້ອີກແລ້ວບາດນີ້ເດີ. ຊິເປັນອະໄລເດີພໍ່ໃຫຍ່ເດີບາດນີ້. ເກາະກົດໄມ້ແລ້ວ. ນັ້ນ ເອົ້າ ໂອ້ໂຫ ພໍ່ໃຫຍ່ເຮີ
ວ່າຊິພາກັນໄປໃສນະຮະ? ຊິພາກັນໄປທາງໃດ? ມາກິນປານຳກັນເດີ.
ເບິ່ງຊື່ໆ ເບິ່ງປາໃຫຍ່
ໃຫຍ່ໆ ໄປນາ
ມີຫຍັງນະ ໄກ່ບໍ່?
ບ້ານນ້ອຍນ້ອງໂຈ້.
ເອີ ພາກັນຍ່າງມາພີ້ບໍ່?
ນັ້ນແຫຼະ.
ເອີ ພໍ່ໃຫຍ່
ບໍ່ໂທ ໂອ້ໂທ
ໂອ້
ພໍ ພໍ ບັດນີ້ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນມານີ້ນະ.
ອັນນີ້ໃຫ້ເບົາຄຳໄພເບິ່ງແດ່ເດີ.
ເອີ ບ່າວຄຳໄພເບິ່ງແດ່ ບ່າວຄຳໄພ.
ບ່າວຄຳໄພທີ່ພວກມານັ້ນນະ ພວກມາລະ.
ບໍ່ ມີແມ່ນ ມີແມ່ນ
ບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່.
ບ້າ ຂ້ອຍວ່າແມ່ນລະ.
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນີ້ ເອີ
ເຈົ້າເລ່ຫຼືບໍ່ແພ້ບໍ່?
ບໍ່.
ຕາກ້ອງແລ່ນມາແມ່ ຕາກ້ອງ.
ມີແມ່ນ.
ໄອ້ເລື່ອນ
ມານີ້ຕາກ້ອງນີ້.
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง พ่อเราบอกพ่อใหญ่นี่ฮะพ่อใหญ่
พอแล้วสี่โตเลย บ่พอ
พอบ่
พอเพิ่นคอเลยตัวหนึ่ง
นี่
เพิ่นคอตัวหนึ่งเลย
เอาให้แล้ว
ยัง
โอเคเนาะพ่อใหญ่เนาะจำนี้เนาะพ่อใหญ่
ปลาดุกได้ขนาดน่ะ
ระวังเด้อมีปลาดุกนำเด้อพ่อใหญ่เด้อ
เด้
ตัวนี้แหละ
เอาเลยยังมีอยู่ปลานิลนะเอาปลานิลนั่นซิเฮ้อเพิ่น เอาปลานิลนะเฮ้อเนาะมีตัว
นี่เป็นนี่
เด้ปลานิลนะนี่
ปลาอันนั้นนี่ปลาไหนนี่ก็ปลา
บ่เด้ปลานิลนะเด้นี่
ปลานิ่น
เอาปลานิลนั่นแหละเฮ้อเพิ่นคอเลย
เออ
เอาเด้เด้สองตัวทางตัวนั้นนะ
ดีก็ปลา
เด้
เออ
เอาแม่ปลาบุญ
ไปบ่เอาเพิ่น
โอ้ย
ปิ้ง
นี่แต่ปิ้งนี่สิต้มต้มนี่สิปิ้ง
ปิ้งเอาแน่ตัวหนึ่ง
ตัวน้อยจะปิ้งตัวใหญ่จะโอ้เหียแล้วโอ้ยออกไปแล้ว เอาทีมงานมาดิเอาเก็บไปใส่กระตารถไว้ให้เด้อ เออ
ไปหาเฮือนบัดเจออันนั้นลุงตีบัด พามาเบิ่งเพื่อนในนาเพิ่น
เห็นแล้วฉันบ่เห็น
โอ้ยได้สัตว์เบิด
เลยบ่ได้เบอร์
มัน จักว่าบรรณาลงนาทงพี่บักพัน
ว่านี่
มันมีนาทงพี่จะมีได มัน เนี่ยมันว่าไปหาฉัน
เอาปลาบุญก่อน
ได้ถาม
ไปอีกแล้ว
ฮะเห็นได้จังว่า
ปลาดุกได้ปลาบุญอยู่หั่นน่ะ
มีปลาดุกหมอ
แม่น
ไปเลยมานาเพิ่น
อย่าไป
มานี่เลย
เดี๋ยวว่าไปกับไปกับตี
ไปเบิ่งเฟืองเพิ่นให้เพิ่น 80,000
เบิดของพ่อตู้
ทางรถเข้ายาก
กินนั่นก้อยปลานำเดียวก่อน
อ๋อ ได้เลย ได้ ถามไหม
เข้าได้
ถามไหม
ถึกหน้าเบิดป้าบุญบาดนี้เนาะ เตอะ
เป็นตา
กินปลาบ่อยเลื่อนที่ไป
อันนั้นก็นี่นะ นี่ นี่
ใช่ ใช่
นี่นะ นี่นะ
อ๋อ ได้โตใหญ่เนาะพ่อตู้
นี่
นี่ เอาใส่กระตาซะ เดี๋ยวไป
ฮะ นี่ ผมว่าแต่ว่านี่ว่าเอาช้อนกระตาให้มันทันมันใส่ปลา
เห็นแล้วปลาคอฮะ
มันทันเลยฮะ
โอ้ย พ่อแม่จะไปใส่ปลาคอฮะ
พุ่นอยู่ในถุงพุ่น
เด้ เออ บักใหญ่นะ
อยู่ในอันนั้นพุ่น
อยู่ไส
ไหพุ่น
อยู่เทิงพุ่น
นั่นเด้ ในกระคุ
กินหมานเนาะ
อันนี้
ในบัวนี่บอก
เออ ในบัวนั่น
อ๋อ
เจ้าว่าได้โลเนาะ
เกือบ ผมบ่จัก แต่ว่าได้บ่จักเนาะ
เจ้าได้โลนะ
อุ้ย ปลาดุก บ่เอา
เฮ้ย
ถอกน้ำออกก่อน
บ่ ปลามันไว้กับปลาดุกอยู่
สวิงก็มีอยู่หั่น
เฒ่าได้เมียใหม่หากินหมานได้นี่นะ เป็นได้เฟืองนี่บ่ขายบ่ พ่อเฒ่า
แม่นหยัง
เออ มันบ่พอฮอดให้งัว
โอ้ย มันบ่พอฮอดให้งัวซ้ำ มันจะไปขายอันนี้
ให้ควายอยู่ ควายตัวเดียวยังบ่อันน่ะ
ยังจะได้มาเติมอยู่บ่
ฮะ
ยังจะได้เติมอีกซ้ำ บ่พอแหละนี่นะ มันบ่พอกิน
เอาเจ้าก็หานะแม่ เฮาสิอัดให้
อันใดเฟืองไหน
โอ้ 15,000 เจ้าหาหลายเฟืองเจ้าเอง คนหนึ่ง 15,000
เออ โอ้ย บ่อัดบ่หีบจังแหละ
อัดไปเฮ็ดจัง
โอ้ย จักหน่อยมันต้องทำนี่
มันบ่ทันได้
มันบ่ทันได้ห้ำดอก มันสิเบิด
อันนี้นะ
อัดแล้วมันเป็นก้อน เป็นก้อนใหญ่ส่ำใดเลื่อน
เอาไปซ้ำในบ่อนเขาอันนั่งในห้านกินดอกกินดื่ม
เออ ก็อยากอัดเลยนะ